ตามมาพูดคุยกับ SAMSAM ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่ SAMSAM THAILAND นะคะ วันนี้เราก็มีเรื่องดีมาฝากทุกคนนะคะ ใครปวดข้อปวดเข่าก็มาดูกันเลยนะคะ โอเคนะคะ สมุนไพรแก้ปวดข้อปวดเข่านะคะ แล้วก็เข่าเสื่อมปวดขาสุดยอดสมุนไพรไทยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะคะ แล้วก็เราจะไปดูกันเลยว่าสิ่งที่ต้องเตรียมหรือวิธีการทำแล้วก็การกินยังไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็สับปะรดค่ะ แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ
จากที่เราปอกเปลือกของสับปะรดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็หั่นเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็ล้างออกเรียบร้อยแล้ว เราก็หั่นมาอย่างนี้เลย หั่นเข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้เข้าไปในจานเลย แล้วก็หั่นเข้าไปให้หมดเลย ใส่เข้าไปในจาน ใส่เข้าไปในจานหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค วิธีการทำต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็หั่นท่อนเล็กๆอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราเตรียมกระปุกหรือเป็นถ้วยอย่างนี้ มีผ้าปิดไว้นะคะ เราก็ใช้เข้าไปค่ะ แล้วก็ใช้สับปะรดเข้าไปเลยนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปชาลาเนข้างบนเลยนะคะ ทางด้านบนเลย จากที่โอเคเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดฝาไว้เลย ปิดฝาไว้เลยค่ะ ปิดฝาให้แน่นๆนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะก็เอาไปเก็บในตู้เย็นนะคะ เป็ดถึง 10 ชั่วโมงค่ะ เราเอาไปเก็บในตู้เย็นนะคะ เป็ดถึง 10 ชั่วโมงนะคะ
วิธีการดื่มก็ง่ายมากค่ะ ดื่มน้ำสับปะรดสักแก้วตอนที่คุณตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ยังไม่ทานอะไรนะคะ ส่วนที่เหลือก็ดื่มตลอดทั้งวันค่ะ น้ำสับปะรดเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพ ช่วยลดอาการบวมและปวดในข้อต่อ ลดน้ำหนักและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันค่ะ มันให้พลังงานแก่ร่างกายของคุณ ช่วยปรับปรุงฮอร์โมนของคุณในแต่ละวันค่ะ อุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการและคุณสมบัติการรักษาของสับปะรดจะให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายค่ะ ดังนั้นการดื่มน้ำสับปะรดทุกวันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เนื่องจากจะก่อให้เกิดประโยชน์กับร่างกายของเรานะคะ ประโยชน์ดีๆของสับปะรดนะคะ ปรับปรุงการทำงานของต่อมไทรอยด์ ปรับปรุงการย่อยอาหาร จำกัด ปริศในลำไส้ค่ะ ต้านการอักเสบ เพิ่มสุขภาพของฟันและเหงือก สมดุลความเข้มข้นของเกลือแร่ จำกัดโลหะหนักและสารพิษออกจากร่างกาย ป้องกันมะเร็ง ประโยชน์ดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมเอาสับปะรดมาทำตามแล้วก็กินได้เลยนะคะ จะได้ดีต่อสุขภาพค่ะ มีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ข้างล่างได้ด้วยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขค่ะ